หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
นะอันนี้หนึ่ง
ไปได้ด้วยอ่ะ ไม่ตีกลับหรอ ต้องยอมรับค่ะ
เอาละครับและ อี พี นี้นะครับเราจะเริ่มกิจกรรม Active ที่บ้านกับไมโลนะฮะสี่อพร้อมแล้วนะครับได้อ้าวหนึ่งสองสามกิจกรรมของเราคืออะไรดี
กล่องสุ่ม กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มอะไรล่ะฮะ
เดี๋ยวได้สุ่มแน่นะฮะและที่สำคัญนะฮะเรามีลูกนี่ลูกอะไร
เด็กๆนี่ลูกอะไรคะปิงปองอ่า
เอาละ ลูกปิงปองนะฮะเราจะเล่นกีฬากันดีกว่านะเอาโต๊ะกับข้าวที่บ้านเนี่ยมาทำโต๊ะปิงปองง่ายนิดเดียวนะฮะแต่ไม้ปิงปองเราไม่มีเรามีอยู่ในนี้ฮะ
ความสนุกมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะเลือกอุปกรณ์อะไรแทนไม้ปิงปอง
อุปกรณ์ต่างๆอะไรก็ได้สามารถตีปิงปองได้หมดนะฮะเราจะมาเลือกกันว่าอุปกรณ์นั้นมีอะไรนะฮะอยู่ในกล่องสุ่มนี้นะฮะใครได้อุปกรณ์ไหนคนนั้นก็ยังใช้อุปกรณ์นั้น
กล่องไมโล เอากูได้แล้ว
ทำการตีปิงปองโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคนะ
อ่ะ ออเก๊กับออก้าลงเลยเพราะอยู่ใกล้สุด
ทีละคน
ทีละคน
ออเกสกับออก้านะนี่เด็กๆไม่เห็นนะแต่พี่ๆที่บ้านจะเห็น
คู่เลยคู่เลย
พร้อมยังพร้อม
พร้อมเลย
เอาเข้าไป
ไอ้กุด
เอาเลือก
ห้ามบอกนะ
เลือกมาหนึ่งชิ้นเร็ว
เอ้
ไปเร็ว
ย
หยิบได้แล้วออกเลย
Oh my god.
ว้ายไม้ปิงปองคือดอกไม้นะฮะ
อ่า อ่ะ ยอ
พี่อออุ้ย
อ่า
อุ้ยไม้ปิงปองได้สมุดด้วยอ่ะ
เกต ต่อไป
พร้อมกัน
ว้า โอ้ได้
โอ้ยกูได้ใบไม้มาตีปิงปองเย้
เย้เอา
อ่ะเอาเกสอ่ะหนึ่งสองสามออเกสสองออเกสอะไรสองออเกสอะไร
เมื่อกี้เพื่อเปิด
อ้าว
โอ้ โอเค
นี่ก็คือง่ายๆเป็นของใช้ในบ้านสนุกสนุก
อ่ะ อ่า สรุปคือ
โชว์ก่อนก็
ไม้ปิงปองของออก้านะฮะคือ
เดี๋ยว คือ
ดอกไม
ดอกไม้
้ ไม้ปิงปองของพี่ออคือ
ส
สมุ
สมุดไม้ปิงปองของออกูดคือ
มุดอ่ะของกูก็คืออะไรครับ
ใบไม้ไม้ปิงปองของออเกสคือ
ใบไม้เอาเกต กระทะ
เนี่ยเอาของไมโลทำเป็นเน็ตแล้วกัน
อย่างนี้ได้
อ่าเป็นเน็ตนี้ไป
อ่ะลงมาใครจะคู่ก่อนอ่ะเอาปังชุบ
ลงมา
โอเคก่อน
ใครจะเสียสละก่อนคะ
โอก้าก่อน
อ่าออก้าก่อน
อ่าคู่โตคู่เล็กลงมา
เฮ้ย
ได้เร็วอ่ะ
ออก้าก็ตือก็ทำก็เฉย
เออ
เออใครชนะนะเอาสามในห้าคนนั้นก็แพ้ก็ออกไป
แล้วก็คนที่ชนะ
แล้วก็เอาอีกคู่หนึ่งใครชนะแพ้ออกไปแล้วเอาคนชนะมาเจอกันโอเค
เอากันอ่า
พร้อมนะ
การ์ดเตรียมตัวค่ะ
หนึ่งสองสาม อ่า
เฮ้ยมันไม่ต่อ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อ่า
ได้เว้ย
แพ้อันนี้หนึ่งออก้าได้หนึ่งคะแนนต่อไปเตรียมตัว
หนึ่งอ่ะ
อ่าออก้าได้สองคะแนนต่อไป ต่อไป อ่า ออก้าชนะออก้าชนะ
ขาดออก เฮ้ย
โอ้โหนักกีฬา
ไปได้ด้วยอ่ะ
โอ้โหสมเป็นแชมป์เจ็ตสกีจริงๆเลย
อ่ะกูเกตอันนี้แหละฮาละอันนี้ตัวฮา
อ่ะต่อไป อ่ะกูเกตอ่ะพร้อมยัง
กูด
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
อากาดู เดี๋ยวสิปล่อยปล่อยลงก่อน
หนักอะ
อะไรนะ สิก็คุณเลือกได้เองอ่ะ
ต้องยอมรับค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตีเออ
อ้า วเอาใหม่งั้นเอาใหม่อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
กูอยู่นิ่งๆก็ชนะ
โอ้โห ตบเลยอ่ะออกุสรับไม่ได้ออกุสเสียคะแนนหนึ่ง
ไม่โยนพี่กูดบ้างดิ
ต่อไป อ่ะต่อไปออกุสนะเตรียมรับนะ
เอากูด เอาอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ขี้โกงแต่ดูจากรูปลักษณ์แล้วแล้วด้วยอายุแล้วความของกูดแล้วแม่เปลี่ยนเป็นจานกระดาษให้ลูก
ไม่เดี๋ยวดิต้องแฟร์ๆทำไมออก้าใช้ใบไม้ออกเอ๊ะดอกไม้ออก้ายังชนะเลย
ก็กล้ามีความอายุสูงแล้วโตมีไหวพริบมีการพินิจพิเคราะห์ถูกถ้าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราขอถามเกดว่าเกดขาแม่ขอเปลี่ยนจากอันนี้เป็นอันนี้ให้กูดได้ไหมคะเอามาลงได้ไหมคะ
ได้โอ้โห โอ้โหแฟร์
ได้โอเค
โอ้โหถือว่าเป็นนักกีฬาที่แฟร์มากเลย
เออเอาเราเป็นพี่น้องกันเราอันนี้กัน
ต่อไปเอาพี่กุ๊ดนะ
ให้ตีกลับอ่ะ
ตีกลับนะ
อ่ะโยนกูโยนเกมบ้าง
อ่าต่อไปออเกส
อ่ะ ได้โดนเดี๋ยวเอาให้โดน
เอาใหม่เอาใหม่พี่เกส
นี่ช่วยยกข้อศอกขึ้นยกข้อศอกขึ้น
มันดัก มันดักมันดักต่อไปเป็นออกูดนะครับเตรียมตัวออกูด
สามสี่
อ่ะ โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ยังเอาใหม่
ให้มันเด้งก่อน
ดึกเด้ง อ้าวตีไม่ลงโต๊ะออกูดเสียหนึ่งคะแนนและลูกสุดท้ายเตรียมตัว ออเกสกูด โอ้โหเสิร์ฟไม่ลงโต๊ะ เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะฮะออเกสเป็นฝ่ายชนะ
นี่อยากรู้ไหมว่าลูกเล่นยากแค่ไหนเธอไปฉันมา อ่ะมา
เก้าออกเก้าหัววาง
อ่ะมา
อ่ะ
นี่ป๋าจะตีให้ดู อ้าว แม่ตีตกป้าชนะให้อีกทีนึงนะ
ไม่ต้องมาชนะชนะ
กล้ากล้าถอย
โอ้โหเนี่ยเนี่ยกับลูกกับเมียนี่เอาชนะตลอดเลยอ่ะ
อะไร กีฬากีฬามันต้องแบบเน่มา
มานี่เอามา
มาให้ดูฮะ
เอามานี่
เฮ้ยไม่เอาโกงอ่ะ
เออเขารู้กันหมดแล้วว่าโกง
เอา
เร็วๆ
ป้าชนะ ไม่ได้เพราะว่าพี่ชนะ
รอชมคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะฮะ
อ่ะกล้าไป
คู่ชิงชนะเลิศของเราได้แก่ออเกรซกับออก้าครับ
เรามาให้การตอนเสร็จ
เราจะมีสามลูกนะพร้อมยังคู่ชิงของเรานะฮะเป็นตัวแทนจากประเทศไทยได้แก่เด็กหญิงออเกรซ
ก็ สวัสดีครับ
และตัวแทนจากประเทศ เอยูมาจากประเทศอะไร
อินเดีย อินเดีย
ยูมาจากอินเดียนะยูเป็นคนไทยนะต้อง
ไม่ใช่
คนประเทศอะไร
เกาหลีเกาหลี
อ่า
ว้า
โอเคโอเค
โอ้โหจากเกาหลีเอาด้วยสองชาติมาห้ำหั่นกันนะฮะระหว่างที่เกาหลีนะฮะทีมชาติเกาหลีและทีมชาติ
อ่าโอเค กับอินเดีย
อินเดีย
อ่ะพร้อมจากเกาหลีเสิร์ฟบอย โอ้ยเกาหลีชนะเกาหลีชนะโอ้ยเกาหลีชนะอ่ะคนแพ้ได้เสิร์ฟนะอ่ะต่อไปเอานะครับตอนนี้เกาหลีนำไปแล้วหนึ่งคะแนนนะฮะต่อไปอินเดียเสิร์ฟเสิร์ฟต่อพร้อม
สาม สี่ ใครได้
เกาหลีชนะเกาหลีฮะ
บอลมันไม่เด้งอ่ะ บอลมันไม่เด้ง
มันลากพื้น
เมื่อกี้
เออมันลากพื้น
ดูดูภาพสโลว์ ออก้าตีปุ๊บไปนี่ปุ๊บไอ้นี่เขาปึ้งเช็ดเข้านี่อย่างนี้เลย
มันลากพื้น ไม่ได
ไม่ได้มันต้องเด้งมันลาก
้ มันลากพื้น
คุณเคยตีปิงปองหรือเปล่า
ที่โรงเรียนสอน
เออ
เอ้ย
อ่าอ่าไม่เป็นไรลูก
ต่อไปเกาหลีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเกาหลีอยู่พร้อมไหมฮะเอาเกสซุงพูดเกาหลีก่อน
คุณไม่เป็นคุณไม่เป็น
เอ้า หนึ่งสองสามตีปุ๊บ
เร็ว
อ้าวเกาหลีชนะได้เป็นหนึ่งแต้มสองต่อหนึ่งต่อไปเปลี่ยนเสิร์ฟนะ อ้าวเสิร์ฟเกาหลีรับไม่ได้ตอนนี้สองเท่านะครับตอนนี้สองเท่าต่อไปเป็นเป็นลูกชิงนะฮะ
สู้ไหม
ได้
สู้ไหม
ตั้งใจ
สู้
สู้ได้ไหม
นี่
ตาย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาไปบิ้วกองเชียร์ก่อนเตรียมตัวนะ โอ้ย
ยังไม่ได้ตีเลย
เอาใหม่ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้ว
สนุกอ่ะ
เมื่อกี้ตีไม่โดนเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเสิร์ฟโอเคพร้อม
เกตเดี๋ยวดู เออ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเกาหลีตกเกาหลี เกาหลีโอ้โห ตกงี้เห็นเลยโอ้โหอินเดียรับไม่ทันเกาหลีเป็นฝ่ายชนะ
เย้
อ่าโอเคอ่าแจกไมโลแจกไมโล
อ่าเพิ่มพลังค่ะโอ้ย โอ้ย สำหรับเกมเมื่อกี้นะคะน้องๆรู้ไหมคะว่าส่งเสริมพัฒนาการเรื่องอะไรเดี๋ยวแม่จูนจะบอกให้นะคะนี่เลยจ้ะคือการส่งเสริมทักษะทางสังคมคือการร่วมเล่นกับผู้อื่นและที่สำคัญมากๆกว่านั้นนะคะคือทำให้น้องๆน่ะได้มีการยืดหยุ่นในร่างกายความคล่องแคล่วนะคะแล้วก็ประสานสัมพันธ์สำหรับดวงตากับความเคลื่อนไหวไปด้วยอ่าเห็นไหมคะว่าการเล่นปิงปองง่ายๆแบบเมื่อกี้นะคะช่วยน้องๆได้หลายเรื่องเลยนะคะ
เอาละฮะและนี่ก็คือกิจกรรมดีๆจากไมโลนะฮะเราได้ผู้ชนะแล้วนะแชมป์มาจากประเทศเกาหลีนะฮะ
หมด
มันหมดแล้วเหรอเกต
นี่ฮะ เกสยังชองนะฮะ เกสยังชองซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศเกาหลีฮานเซโยเซพี นะฮะ
บ้านเราสี่อนะคะ
อ่า
อยากจะได้แคลเซียมอยากจะได้พลัง
อ่าฮะ
ยออันนี้
อยากจะได้โปรตีน
กวดของ
อ่าฮะ
ต้องดื่มไม
จอนี้
ไมโลนะฮะ
โล
เอาละ อี พี นี้ก็สนุกสนานแค่นี้นะฮะเราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนสามารถใช้พื้นที่ในบ้านเนี่ยทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะฮะ
ลาลิงปิง
ใช่
ขอแค่มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะแล้วก็มีความรักที่ดีต่อครอบครัวซึ่งกันและกัน
และถ้าชอบกิจกรรมแบบนี้นะคะชอบเกมแบบนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะคะถ้าอยากติดตาม สี่อกับไมโลแบบนี้นะคะเข้าไปที่ Facebook MILO Thailand หรือว่าจะ YouTube MILO Thailand กด
ฮะ
Subscribe กดแชร์พวกเราด้วยนะคะและกับพวกเรา สี่อและ MILO Thailand นะคะติดตามนะคะว่า อี พี หน้าจะสนุกแบบไหนนะคะ
ลาไปก่อนดีกว่านะฮะพวกเราครอบครัวไมโลสวัสดี
ดีค่ะ